สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวจุกอกยืดผมโปร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดท้ายต้องจ่ายหลายพัน ซ้ำทำผมพัง ถามร้านยิ่งเจ็บ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมาก เมื่อสาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์สุดช้ำ หลังเธอไปทำผมที่ร้านทำผมชื่อดังแห่งหนึ่ง โดยใช้บริการยืดผมตรงเคราติน ซึ่งจองทำด้วยราคาโปรโมชั่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่สิ่งที่ได้กลับกลายเป็นเรื่องไม่คาดฝัน เพราะสุดท้ายต้องจ่ายหลายพัน ซ้ำร้านยังทำผมพัง ก่อนถามร้านยิ่งเจ็บหนักกว่าเดิม โดยเธอโพสต์เล่าว่าเธอได้เข้ารับบริการในโปรโมชั่นยืดตรงเคราติน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกความยาว พอไปถึงที่ร้านช่างประเมินสภาพผม และขายโปรแพ็กเกจที่ราคาสูงกว่าคือ หนึ่งหมื่น บาท เป็น ห้าพัน บาทสำหรับโปรเปิดสาขาใหม่ โดยใช้เวลาในการขายนานมากเพื่อแจ้งเรื่องสรรพคุณของโปรนี้ แต่ตนได้ปฏิเสธไป จากนั้นทางร้านก็ทำการคิดเงินก่อนรับบริการ และคิดราคาทำผมเพิ่มจากราคาโปร เนื่องจากบอกว่าผมหนาเป็นราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมีเก็บภาษีเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังเรียกเก็บค่าตัดผมอีก ห้าร้อย บาท โดยบอกว่าผมของตนเสียตรงปลายต้องใช้ช่างตัดออก ตนก็ยินยอมเนื่องจากเข้ามาที่ร้านแล้ว และทำการชำระค่ามัดจำก่อนหน้านี้กับทางแอดมิน Facebook มาแล้วจำนวน ห้าร้อย บาท หลังจากตกลงเรื่องราคาช่างพาไปสระผม และขายให้ใช้น้ำยาเชื่อมแกนผม โดยบอกว่าจะทำให้ผมไม่เสียเพิ่มมากขึ้น โดยลดราคาให้จากราคา สามพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพัน ตนจึงตกลงไปเพราะอยากให้ผมไม่เสียมากขึ้น ราคารวมทั้งหมดตอนนี้คือ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากทำการยืดผมเสร็จช่างอธิบายวิธีการดูแลผม โดยให้สระผมหลังจากวันที่ทำ สี่ วัน และผ่านไปจนถึงวันที่ สี่ ช่วงบ่าย ตนได้สระผมและเป่าลมเย็นปกติ ปรากฏว่าผมของตนกลับชี้ฟูตรงปลายช็อตจนไม่สามารถหวีได้ หลังจากนั้นเธอจึงทักไปที่เพจของร้าน ทางร้านจึงนัดวันให้เข้าไปแก้ เมื่อไปถึงร้านช่างกลับมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป ไม่สวัสดีหรือยิ้มต้อนรับลูกค้าเหมือนก่อนหน้านี้ และแนะนำให้ทำผมในแพ็กเกจ ห้าพัน บาท ตนจึงถามว่าผมเสียจากการทำแบบนี้ยังต้องเสียเงินแก้ไขอีกหรือ ร้านจึงบอกว่าที่ทำคือราคาโปรโมชั่น และผมของตนเสียมาก่อนแล้ว ไม่มีอะไรรับประกันว่าผมเสียมาจากร้าน ทำให้ตนโกรธเลยจึงพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า แล้วผมมันเสียขนาดนี้ดูสิจะออกไปข้างนอกแบบนี้ได้ไงเพราะปกติเป็นคนพูดภาษานี้ในชีวิตประจำวัน ทางด้านผู้จัดการร้านและเจ้าของร้านจึงบอกว่าอย่ามาอวดว่าตัวเองจบนอกนะคะ ผู้จัดการก็จบนอกมาเหมือนกัน สุดท้ายทางร้านก็ไม่รับผิดชอบใดๆ และแจ้งว่าผมเสียมาก่อนอยู่แล้ว และลูกค้าก็ใช้ราคาโปรโมชั่นจึงไม่สามารถแก้ไขให้ได้ ก่อนออกจากร้านตนปล่อยผมให้ช่างดู และถามว่าลูกค้าจะใช้ชีวิตยังไงกับผมสภาพแบบนี้ แต่เจ้าของร้านยิ้มใส่และไม่พูดอะไร ซึ่งปัจจุบันตนได้ตัดผมส่วนที่เสียทิ้งไปแล้ว และส่วนด้านบนที่ขึ้นมาใหม่ก็เสียชี้ฟูเช่นกัน ไม่ได้ตรงตามที่ร้านเคลมตามชื่อว่ายืดตรงเคราติน และได้ส่งเรื่องแจ้งไปยังสคบแล้ว อย่างไรก็ตามเธอยอมรับว่าผมเสีย แต่ช่างไม่ได้แจ้งว่าทำไม่ได้ ช่างแนะนำว่าให้ตัดส่วนที่เสียออก เก็บเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท ตนก็ทำตามคำแนะนำ ร้านบอกว่าให้ทรีทเมนต์จ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทตนก็จ่าย ร้านแนะนำให้สระวันไหนก็ทำตาม แต่หลังจากสระแล้วผมเสีย ร้านกลับไม่ช่วยดูแลหรือให้คำปรึกษาเลยแม้แต่น้อย แถมยิ้มเยาะเย้ยตอนที่ไปขอความช่วยเหลืออีกด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ